ว่าของจอยนี่เป็นเรื่องผีๆบ้างค่ะ <laughs> ยังมีผี
อุ้ย ผีต่อย
ต่อเนื่องนะคะว่ากำลังจะลงจอพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้สยองลึกลับเข้มข้นนะคะ
หลอน
พร้อมกับ Special Effect ระดับฮอลลีวูดเลยค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ
อื้อหือไฮโซ
เงาพรายของค่ายทีวีซีนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ จะมีใครเล่นบ้างไปชมภาพกันเลยค่ะ ค่ายทีวีซีนค่ะเตรียมส่งละครแนวลี้ลับเขย่าวขวัญเรื่องเงาพรายนะคะมาสร้างความตื่นเต้นทางหน้าจอช่อง 3 คืนนี้แล้วค่ะ โดยมี 2 พระเอกหนุ่มศรรามและตุ้ยเกียรติกมลมาประชันบทบาทสุดเข้มข้น ในบทของศักยะนะคะแล้วก็รัฐสองหนุ่มเพื่อนซี้แต่ต่างฐานะคนหนึงเพียบพร้อมทุกอย่าง ในขณะที่อีกคนด้อยกว่า แต่ต้องเก็บความน้อยเนื้อต่ำใจเอาไว้ จนมาเจอกับพรายวิญญาณร้ายที่สามารถดลบันดาลให้กลายเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้ในพริบตา แต่จะเปลี่ยนให้หนุ่มน้อยนอบน้อมนะคะกลายเป็นคนก้าวร้าวโหดเหี้ยมอำมหิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือ โดยมีเจ้าแม่ละครผีคนใหม่อย่างมากกี้ราศีเป็นนางเอกในบทของวัดสานะคะ หรือเรนค่ะสาวสุดสวย ที่เจอผีเข้าไปเต็มๆในเรื่องนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่สาวมากกี้นะคะ ต้องโคจรมาเจอกับ 2 หนุ่มพระเอกรุ่นพี่รวมทั้งนางเอกน้องใหม่แกะกล่องอย่างแจ็คกี้ชาคลีนนะคะ ที่จะมาเป็นหนึ่งในชนวนของความขัดแย้งของสองหนุ่มในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ก็พี่ๆแต่ละคนเขาช่วยเยอะมากเลยค่ะ แต่ละคนก็จะช่วยในด้านที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องแรกกับพี่ๆทุกๆคน เพราะว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์เยอะ แล้วก็ได้รับอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนไงค่ะ ก็ภูมิใจมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากค่ะ
จะมีคิวที่ดึกดึกหรือเช้าจะน้อยฮะแต่พี่หนุ่มจะเจอเยอะพี่หนุ่มจะเจอเยอะ
พี่สี่เป็นไงบ้าง
พี่สี่ครับ <laughs> สี่เรียกพายอยู่ครับ พายยังไม่ออกพายออกมาตี 5ฮะพอดีพระออกมาตี 5:30พอดี ใส่บาตรเลยหนีพายทัน
การทำงานที่เต็มที่กับพวกเรานักแสดงไม่ใช่แค่4คนนะมีนักแสดงเยอะแยะมากมายนะฮะก็อยากให้กำลังใจกันครับ
นะคะใครที่อยากจะติดตามนะคะความสนุกลี้ลับซับซ้อน
อืม
Special Effect แบบผีๆแบบนี้นะคะ
อืม
ติดตามความสนุกได้นะคะ ในละครเรื่องเงาพรายค่ะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ2 ทุ่มครึ่งจะเริ่มตอนนี้เป็นเริ่มคืนนี้เป็นตอนแรกนั่นเอง
โอ้โห ก็ต้องติดตามกันให้ได้นะคะแหมเรื่องหลอนๆน่ากลัว
ใช่ค่ะ